รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล CFS-E16 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะ Auto Reverse นะกลับม้วนอัตโนมัติม้วนหมดนะครับ ตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนสายพานใหม่ให้เรียบร้อยใช้งานเต็มระบบนะ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ สายไฟแบบเส้นใหญ่เลยนะฮะ มีช่องใส่ถ่านนะ ตัวนี้เป็นถ่านเบอร์ C ทั้งหมด หก ก้อนเลข serial ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ลองให้นะ ถ่านเป็นเบอร์ C หก ก้อน ล้างถ่านสะอาดเอี่ยมมากนะครับ เครื่องนี้สภาพสวยนะ มีรอยน้อยนะครับ เริ่มต้นเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะฮะ สายสายไฟที่แถมให้ซื้อไปพร้อมใช้นะนะครับ test ระบบวิทยุนะ ตัวนี้เป็นปุ่ม volume ตัวนี้ปุ่มโทน ปรับเสียงแหลม วิทยุ เอ เอ็ม เลื่อนด้านขวานะครับ มีช่องไมค์ตรงนี้ สถานะไฟติดครบ จูนขึ้นตรงนี้
เอ เอฟ เอ็ม ซี ไทยแลนด์
ของครูสุจิตดุลปราณีต
รับได้หมดนะครับ ทั้งเอฟ เอ็ม เอ เอ็มนะครับ
ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ส่วนเอฟ เอ็มนี้เลยจะเก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์ หนึ่งสองสาม Channel นี้ถึง หนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะครับรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา
ซึ่งทาง กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เปิดพื้นที่ให้
อันนี้เอ เอ็ม นะครับ เอฟเอ็ม เลื่อนตรงกลางนะครับ
ศิลปินมากมายทั้ง
อนุตตรังอภิสัมโพ
อายุไปเรื่อยๆ
คือคือไม่ไม่จำเป็นต้องไปเดินทางกลับพม่าเหมือนกับลาวกับกัมพูชา
เดี๋ยวทดสอบ
กลับไม่ได้เขาเขา
แล้วเหรอ
อัดจากวิทยุลงเทปนะ
ไม่ต่อให้ไง
อ่าเพราะฉะนั้น
กด Play บวก Record นะครับ
คุณพิสุทธิ์ก็อยู่
คือคนเมียนมาเนี่ย
ปุ่มแดงๆนะฮะ
ในบ้านเรานี่แหละ
มันมีหลายอย่างนะ
อ่า
มันมี
โทนปรับได้ปกติหมดเลยนะครับ
คนกะเหรี่ยงก็มีใช่ไหมคนที่มาจากรัฐฉานก็มี
ครับ ครับ ครับ
นะพวกกะเรนีก็มีใช่ไหม
สัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ
ยะไข่ก็มี
อันนี้ reverse กลับม้วนเองอัตโนมัตินะอันนี้ auto stop นะด้านล่างไปกลับนี่ auto stop อันนี้ยูเทิร์นนี่คือกลับม้วนหนึ่งรอบ
นั่นไอ้พวกนี้กลับไปตังเนี่ยมาไปช่วย เข้าไปที่เขาห้ามเนี่ยเพราะว่า คนที่มาทำเงินเมืองเมืองไทยเนี่ยทางนู้น
ครับ
นะครับ ก็คือกลับม้วนเองนะฮะ
เนี่ยหมายความว่าไอ้พวก กองทัพทั้งหลายเนี่ยนะฮะไอ้ใหญ่
ครับ
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะฮะตัวนี้
ครับ
นะพวกกะเรนีก็มีใช่ไหม
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ยะไข่ก็มีนั่นไอ้พวกนี้กลับไปตังเนี่ยมาไปช่วย เข้าไปที่เขาห้ามเนี่ยเพราะว่าคนที่มาทำเงินเมืองเมืองไทยเนี่ยทางนู้นเนี่ยหมายความว่าไอ้พวก กองทัพทั้งหลาย
เดี๋ยวทดสอบระบบ reverse ให้นะครับ เวลาม้วนหมดจะกลับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ม้วนหมดนะฮะ สังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ปึ๊บจะกลับอัตโนมัติเห็นไหมฮะ ถ้ากลับด้วยมือกดตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ สังเกตนะครับ ถ้าจะกลับเองด้วยมือนะครับ เราไม่ต้องไปเอามือเอากดม้วนออกมาเพื่อกลับหน้าหลังนะฮะ ไม่มีตัวตัวระบบปรับให้นะครับ ส่วนเลื่อนลงข้างล่างจะเป็น auto stop ลองดูนะฮะ เนี่ยฮะ auto stop ม้วนหมดปุ๊บ stop เองนะฮะ เลื่อนขึ้นด้านบนก็จะ reverse ไม่ stop นะฮะ reverse นะครับ ใช้งานได้นะครับ ปกติเต็มระบบนะครับ อ่า เดี๋ยวทดสอบฟังเสียง เสียงดีแน่นอนครับ ระบบ Sony นะฮะ
色の
รุ่นนี้ไม่ค่อยมีมาแล้วนะครับ อี สิบหก อี สิบสี่ อี สิบห้า ประมาณนี้นะฮะ เริ่มหายากแล้วนะ
愛の花が咲く、愛の花が
อขวานะครับ
妹たち
หูฟังเสียงปกตินะ อยู่ด้านซ้ายนะครับ
浜辺で歌おう、瞳閉じれば
เสียงดีระบบแยกซ้ายขวาชัดเจนสเตอริโอนะฮะ
眩しい
เครื่องหนักเสียงดีนะครับ
太陽私は楽しいあの日から初めての口づけにバラ色の。
โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ